กำลัง ไปก็ไปให้
เอาเอาเอาเออนะเอา
สัพเพติโยติภะคะตุภะคะโตภะวิปัส
เอา ถวายภัตตาหารหลวงปู่พร้อมกันแล้วครับ
อันนี้อันที่ใช่
น้ำพริกมาแต่น้องสไก่
ถวายภัตตาหารแล้วครับเนาะหลวงปู่จะเดินทางเข้าโคราชนะครับเลยต้องฉันเช้าหน่อยวันนี้ครับ มีกิจนิมนต์ที่โคราชนะครับเนาะ
โอ้โหโอ้โห
วนด้วยขอให้ถูกเบอร์งวดนี้
ฮะ
เนี่ยวน วนด้วยของวดนี้เต็มเต็ม ดูเลขเขาถูกใช่ไหมดูเลขถูกเลย
มาเอานั่นหมอแกออกเถอะเอา เดี๋ยวพัด
ทำอะไร
ที่พัดมีไง
อืม
เออแม่นพัดมาพัดที่กินได้
นี่นะอยู่พัดอยู่ตัวนี้อ๋อแต่ฟื้นแล้วอ๋อรุ่ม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 
เออเลย เอาเอาเอา
อะไรล่ะ
มัน
มันไม่ได้
ร้อนอยู่นะ
นะ
มันก็ร้อนอยู่นะทำไมที่มันอยู่
เอาแกก็ชน มันก็นั่นอยู่แล้วแล้วมันก็นั่นละลาย เออ มันปล่อยอยากฉันมีนี่
เอาเลย
ที่ได้คัดโอไห้ตั้งหาก
อืม
ฮะ นี่โอเคใครใส่มากเข้าไปล่ะ
ผมอยู่มาทั้งที่
มันเป็นน้ำตาลดำเลยนะกาแฟดำเรา
ผมไม่อยู่
นั่นดิ
หมอเพลง
กาแฟดำดีน่ะนะเขาว่าหม้อตายเขาว่า
หมอเพลงนะเจ้าตลาดน้ำเพชรเนี่ย
ทำไม
มาวานนี่
โอ้ก็เหมารถมาให้พี่น้องมาสองคันแม่เนาะ
บ้านโคบ้าน
ก็เหมารถให้เลยแล้วเหมารถกัน มาพอกเดินอยากมาแต่ว่าไม่มีนั่นพอก็เลยเหมา
มีหมด ต้องออกมาใจมาเลย
นั่นเด็กเกาะเด็กหมอแพงเด็กเหมา ฉันแต่พี่เอ้ยอยากอยู่นานๆแต่เหมาหมดเข้ามาฉันลุงเนี่ย มาตัวเองจะอยู่ในนาน
เออมัน
อยากขับมอเตอร์ไซค์ตามมาเนาะ
ๆนั่นดิ
มอเตอร์ไซค์ของครับ
เนาะก็เขาตุกที่เขามาใส่นั่น
แต่ว่าก็เหมา
แต่เขาเหมารถไม่
รถให้เขาแล้ว
เหมาแข็งไม่ได้ใหญ่ขี่มอเตอร์ไซค์ตามไม่เหรอ
ใช่
ไปข้างตัวมันติดกัน
ไม่ต้องกลับเลยเดี๋ยวพี่ลอยไปส่ง
เออก็บอกเดี๋ยวจะไปส่งรถให้เขา
เอ๊ะ
ก็ปวด
ต้องห่วงกลับบ้านเลยแค่บ้านตรงนี้
กินได้ไหมล่ะกูอะ
โอ้ยอย่างผม
เอาไว้ให้ผู้กอง
แต่เขามีไฟไม่ใช่เขามีเหตุอะไร
ไม่มีมีไหม
ขนาดนี้ไหม
มีครบชั่วโมงคุณเรียนไป
แต่ผมก็กินอย่างนี้แหละกาแฟดำเหมือนกันผู้กองแค่ชอบกิน
นี่
มีผู้กองเด่นไปกิน
โอ้เขาจะคุณบอกกินกาแฟดำเลยโอ้เปิ๊กเลยว่าแต่กิน
แต่มะนาวครับบีบมะนาว
ผมว่าแต่มันทีนวันไงวันนี้แหม
อืมเขาไม่เคยทีวันเพราะเคยสุขภาพเขาไม่ทักนะเอามาใส่เจ้าเราเอ๋เลยเลย
อืม จนคุ้มตัวว่าไอ้ฉันไม่กินยา
ผู้กองเด็กเปียกเด็ก
เออ อืม
โอ้
เปียกที่กินเนี่ย
ผมก็กินตรงท่าทุกวัน
เอ๊ะ ผมปึ๊บเว้ย
ผมบีบมะนาว
ไปใส่จะไปใส่มาอันนี้แกใส่จะก่อนเหรอคะ
สองคน
ใครเขาเคยเนาะ
ลายใส่มากโคตรเลย
เออ
ผมว่าจะมันทีนวันไง
ผมไม่ไม่มีหรอกที่
วันนี้กาแฟดำของแท้เนาะโอ้ย ตาเห็นดูโอ้ย ตอนนี้มีครบวงเขาอยู่
เออ
ไง แรงดันมันไม่ถึง น้ำมันค่อย
ออกมาทำขนมครกกินเนาะวานนี่
อืม
โอ้ย เอาเขาทำมาเต็มเลยทำไมยังมา
เอา ว่าที่กองไม่อยู่
โลกระทับนั่นไปหาหมอ
เออ โอ้โหใช่ใช่ใช่
ว่าแค่ตอนตอนเช้าตอนเที่ยงจะมาได้ไม่ให้ไหนได้นะ ไม่รอด
อืมผมก็ว่าเอ๊ะ
บวมเลยเหรอมันก็แสบร้อน
หาหมอเนาะหมอหนักนี่เลย
ไปไหนไม่ได้ไปเลย
โอ้ มาถอดเอ้ยมาหยอดขนมคงขนมครกอยู่นี่แล้วหมอเพลง
เนี่ยหลายวันคันเสียมันนิดนึง โอเคไหม หมอกินวันอดไปก่อน ไม่เอายามากินเลย ผมเลยไปถึงก็ไปเช็คบิลเลยไงบัตรประชาชนให้เขาเสีย เจ็ดร้อยกว่าบาทเลยนะ
ไอ้นั่นใช่ไหมวัดไอ้พวกราชดานใช่ไหม
อืมราคาเขาชัดเลย
นั่นแหละ
ว่าเขาได้เงินแล้วเนี่ยไม่หรอ
ใช่ โอ้ยนี่รุ่มน้ำแกงก็ให้ด้วยนะตักฉันบอกทางเป็นแหงมืดน้ำแกง
ตรงตรงเลย
ครับ
ขอกระดาษตรงเลยเด้อ
กระดาษกระดาษ
เอานั่นดิ
เห็นไหมกระดาษ
มันมีเจิมตรงนี้ อย่างนี้เขาไม่มี
นมมันมี อาทิตย์ละขึ้นเลยเนาะ
นั่นเขาไม่มี คือดำก็ดำเลย เดี๋ยวกินสุขภาพ เอาไว้นี่แล้วตู้เย็นเขามาต้องกิน
สาวสวย
ครับเอาหลวงปู่กันเลยอันกำลัง ความมีความมี
ใครจะปรับปรุงให้
ความมีความมีโคราชครับสำหรับคลิปนี้แล้วนี่ก็ฝากไว้แค่นี้ครับฝากกดติดตามช่อง ทรง ชาแนลด้วยครับเด้อ สวัสดีครับ